พร้อมแล้วพี่น้อง ใส่ชุดหมี <laughs> พร้อมออกไปทำงาน พร้อมไปขึ้นหลังคากัน หมวกซื้อมาใหม่ เพราะว่าต้องใส่หมวก เพราะว่ามันเย็น เย็นหัว มันเย็นหัว แล้วก็ถุงมือ ไปค่ะ ออกไปข้างนอก ขึ้นมาเทิงหลังคาแล้วพี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งย่างให้พี่น้องเบิ่งรอบๆ ที่เห็นนี่คือแคมปิ้ง แคมปิ้งหมดเลยเนาะค่ะ ตรงบริเวณนี้บ่มีบ้านคนเลย เป็นแคมปิ้งทั้งหมดเลย หลายร้อยหลังเลย ฮะ นี่นั่งอยู่เทิงหลังคาเลยนี่ โอ้ ยังบ่แล้วพี่น้อง เบิ่งเถอะ สูงบ่สูง แดดเริ่มไล่ไปฝั่งน้ำพุ้นแล้ว ตอนนี้ก็ 4 โมง นี่แหละพี่น้อง อยู่เมืองนอกเมืองนา ถ้าเกิดว่าจ้าง โอ้ย ไหนนั่นก็เป็นแนวนี้ ถ้าเกิดว่าจ้างเขาเนี่ยแพงเด้อพี่น้อง จ้างเขาตักหิมะมันก็มีละคนรับจ้างกวาดหิมะออกเทิงหลังคา แต่ว่าพ่อใหญ่กับอีนางนี่กวาดเองซุปีเนาะค่ะเนาะ กวาดเองทุกปี ปีละสองเทื่อ มาปีละสองเทื่อค่ะ แต่ว่าปีนี้นี่ ตั้งแต่เข้าหนาวมาบ่ได้มาเลย มันก็เลยหนา มันก็เลยหนามากเนาะค่ะเนาะ เมื่อย กวาดให้เบิดนี่ก็ลงข้างล่างนะคะ มื้อนี้บ่ขับรถกลับดอกมื้อนี้ เมื่อย กวาดหิมะออกนี่ก็เมื่อยแล้ว กลับมื้ออื่นเอาพี่น้อง นอนคืนนี้นอนเต็มอิ่มแซ่บๆ แล้วก็กลับมื้ออื่นเอาเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ ชีวิตเมืองนอกเมืองนาพี่น้องเอ้ย มีผัวก็ต้องซอยผัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย เมื่อย เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย เมื่อย <laughs> ตรงที่เหยียบได้จะเป็นตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ที่เหยียบได้ ถ้าเลยไป เลยไปตรงนั้นจะเป็นห้องเก็บของ จะเป็นห้องเก็บของที่ว่าเก็บจักรยานอีหยังนะ มันจะเป็นกระเบื้องพลาสติกใส บ่สามารถเข้าไปเหยียบได้ เข้าไปเหยียบนี่แตกตกลงไปเลย แล้วก็ตรงนั้นสิเป็นโตรถที่ว่าสิเป็นในห้องครัวแล้วก็ห้องนอนนะ เข้าไปเหยียบได้อยู่ แต่ว่ามื่น มื่นมาก ต้องนั่งเอา อีนางนี่ไปนั่งกวาดกวาด <laughs> อันที่พังก็คือตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ พัง เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน มื้อนี้บ่ไหวแล้ว มื้อนี้เหนื่อย เสร็จแล้วจ้ะ กวาดหิมะออก โอ้ย ตาย จื่อบ่บัดทีนี้ ปีละเทื่อสองเทื่อพี่น้องเอ้ย เก็บอุปกรณ์ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว อากาศติดลบ 9 องศาเลยเนี่ย แต่ว่าเฮ็ดงานมันก็เมื่อยเนาะ เหงื่อออกเต็มหลังเลย เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวมันไต่บันไดลงกันบัดทีนี้พี่น้อง เห็นบ่ ฮะ ไปลง